Am Siam Special
ไม่วางไว้มันไม่ปลอดภัย เอาไว้กัน
เดี๋ยวให้ให้ให้พูดถึงในวันนี้เดี๋ยวเดี๋ยววันเขาเรียกวันต่อไปเราจะแบบเล่นกงเล่นเกมอะไรฝากฝากฝากเชิญชวนเชิญชวนติดตามติดตามในการต่อ
ถามความรู้สึก ครับ
อ่าครับ
ครับ
ก็มันเป็นเหมือนเป็นเทปพิเศษนะครับเกี่ยวกับวันสงกรานต์นะครับ
ใช่
ก็อยากให้ทุกคนสนุกสนุกกันมาก ๆ เลยนะทั้งแฟนแฟนคลับหรือแฟนคลับเจมส์นะหรือใครที่
หรือแฟนคลับที่นั่งสักการทรเมื่อกี้นี้ที่มานั่งอยู่
ไปขับต้นด้วยนะครับ
ครับ อยากอยากให้สนุกกันมีความสุขกันนะครับผมในวันสงกรานต์ครับ
มามาเยอะ ครับผมเจมส์ฮะ
ครับ ก็อยากจะให้ มีความสุขมากครับในวันสงกรานต์แล้วก็เล่นน้ำแล้วก็ระวังกันให้ปลอดภัยปลอดภัยครับ
ครับ ครับผมแต่ว่าความสนุกแบบนี้นะครับยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับเราจะมีต่ออีกเทปหน้าเพราะว่าเรายังเหลืออีกสองภารกิจนะครับที่จะต้องมาร่วมเล่นกันตอนนี้เป็นตี๋กับเจมส์แล้ว
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ปังกับเจมส์นะพี่
ต่อไป ไม่ใช่ไม่ใช่ ต่อไปเป็นตี๋เจมส์แล้วก็แฟนคลับแล้วก็มีแฟนคลับแฟนคลับแข่งกันด้วย
ครับที่สำคัญวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับคอนเนโต้นะครับไอศครีมคอนเนโต้จัดให้
เออ
อย่าลืมนะ สำหรับหลาย ๆ ท่านนะครับผมที่ซื้อไอศครีมคอนเนโต้รับประทานนะครับทุกรสชาติเลยนะครับอย่าทิ้งฝาฝาของคุณเนี่ยนะครับสามารถมาร่วมกิจกรรมโดนๆได้นะครับที่แฟนเพจนั่นก็คือ
ครับ ครับ ครับผม
ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช
Say it with Cornetto Thai นั่นเองครับเอ
นั่นเองนะครับ
อ
และก็ขอขอบคุณนะฮะสถานที่แห่งนี้ด้วยนะครับ
ครับผม
สยามดิสคัฟเวอรี่ชั้นหกนั่นเองนะครับขอบคุณมากเลย
ขอบคุณครั บ ฝากไว้อีกหนึ่งกิจกรรมครับพี่เอกครับเป็นกิจกรรมดีๆของเชฟวี่ไทยแลนด์ครับผม We The Volume นั่นเองนะครับกับศิลปินสุดชิลครับก็จะเป็นสิงโตนำโชคแป้งโกะเลเชนโดซูเปอร์เบรเกอร์แล้วก็พี่ก้องณัฐพลนะฮะ
ครับ ใช่แล้ว ใช่แล้วนะครับ ยี่สิบสอง เมษายนนะครับ ถ้าใครอยากจะมาร่วม meet and greet แล้วก็ร่วมกิจกรรมสนุกๆกับเรานะฮะส่ง
ครับ
เอส เอ็ม เอส มานะครับพิมพ์วี
ครับ
แอล แล้วเว้นวรรคตามด้วยชื่อแล้วก็นามสกุลของคุณนะครับผม
ครับผมทูสเปซก็ได้ร่วม meet and greet ด้วย
ครับ สี่ สอง สอง หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง นั่นเอง วันนี้หมดเวลาแล้วครับ
เจอกันใหม่ในเทปหน้าในเทป Special สวัสดีครับ
ขอบคุณมากนะครับผม
ไปพี่ใช้ตังค์กัน ไปกินมื้อเย็น